บอลถ้วยทั้ง 4 ลีกวันนี้นะครับผมก็สวัสดีทุกท่านด้วยวันนี้ก็พบกับพี่เข้มเทพบอลนะผมก็มาจัดแนวทางคะแนนทั้งหมด 4 คู่สำหรับค่ำคืนนี้นะครับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยและใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับและวันนี้เรามาจัดให้ครับเราก็เปิดไปที่คู่แรกเลยครับสำหรับบอลสเปนซูเปอร์คัพนะครับผมเป็นคู่แอตเลติกบิลเบาครับพบกับเจ้าปทุมบาร์เซโลนาเลยนะครับคู่นี้ครับแข่งที่ซาอุดิอาระเบียนะครับผมแต่แน่นอนว่าในเรื่องของสถิติคู่ที่เคยเจอกันมานัดล่าสุดเล่นในบ้านของบาร์ซ่าเนี่ยบาร์ซ่าก็ชนะไปได้ด้วยสกอร์ 2-1 นั่นเองนะครับแต่ถ้ามองในเรื่องของการที่เจอกันครั้งล่าสุดในเรื่องของบอลถ้วยเนี่ยก็เป็นการที่จบเสมอนะด้วยสกอร์ 2-2 ครับเล่นในถิ่นของบินเบานะแต่ว่าฟอร์มหน้าปัจจุบันนี้ของทางแอตเลติกบิลเบาเองก็ต้องบอกว่าดูมีความโดดเด่นมากๆครับในการแข่งขันมา 15 เกมหลังสุดครับไม่แพ้ใครแม้แต่เกมเดียวครับมีมาตรฐานที่ดีครับเสมอไป 5 เกมก็จริงครับแต่ชนะถึง 10 เกมโดยรวมมีมาตรฐานที่โดดเด่นมากๆครับกับการแข่งขันบาร์เซโลนาครับที่นัดล่าสุดครับชนะทางบาบัสโทมานะครับผมด้วยสกอร์ 4-0 เลยแต่ก่อนหน้านั้นครับไปแพ้ให้กับทีมอย่างแอตเลติโกมาดริดครับหรือเป็นการที่แพ้เลกาเนสครับแต่ถ้ามองจากในเรื่องของโดยรวมแล้วก็ต้องบอกว่าในเรื่องของบาร์ซ่าเองเนี่ยในเรื่องของความพร้อมกลับมาดูดีขึ้นเยอะก็จริงครับแต่มันยังมีความที่การต่อบอลนี่ดูขาดๆหายครับการจบลูกกองไม่ได้ดูหวือหวาขนาดนั้นกับการกับทีมอย่างบินเบาครับที่ช่วงนี้รักษามาตรฐานตัวเองได้ดีมากๆครับแต่ถ้าให้มองจากวันนี้แล้วถามว่าในเรื่องของเกมรับของทางบาร์ซ่าดูโดดเด่นไหมผมมองว่าดูจืดมากๆครับถ้าไม่ได้เจอทีมที่มันมีความห่างชั้นจริงผมมองว่าบาร์ซ่าก็มักจะเสียประตูให้เห็นเสมอครับถึงในเรื่องของเฮดเวครับที่เจอกันมาเป็นบาร์ซ่าชนะได้ก็จริงครับแต่ก็ยังเสียประตูบ้างครับผมก็มองว่าคู่นี้ครับในเรื่องของการที่จะเปิดเกมรุกใส่กันมันมีอยู่แล้วครับน่าจะเปิดเกมแรกใส่กันแหละ3ประตูคู่นี้มีให้เห็นครับนัดนี้ถ้าจะเลือกไปเลือกเชียร์จริงก็ให้มองที่ทางมองสูงไว้ดีกว่าครับสำหรับคู่บาร์เซโลนานะครับส่วนคู่ที่ 2 ที่ผมจัดให้ครับเป็นบอลโปรตุเกสครับนะครับผมเป็นคู่ทางเบนฟิก้าครับที่ต้องพบกับทางบราก้านั่นเองนะครับคู่นี้ครับเจอกันมานัดล่าสุดครับเป็นทางบราก้านะบุกไปชนะเบนฟิก้าถึงถิ่นเลยนะครับผมด้วยสกอร์2-1นั่นเองนะครับผมแต่แน่นอนว่าทีมอย่างเบนฟิก้าครับ2เกมหลังสุดมาก็แพ้ยับเหมือนกันนะผมโดยการที่แพ้ลิสบอนครับแพ้บราก้ามาแต่ก่อนนั้นก็ถือว่าฟอร์มดูโดดเด่นนะต้องยอมรับว่าเบนฟิก้าก็เป็นหนึ่งใน top tier ของลีกเหมือนกันครับผมกับการกับบราก้าครับที่ฟอร์มเอาแน่เอานอนไม่ได้ครับนั้นล่าสุดอาจจะเพิ่งชนะเบนฟิก้ามาก็จริงครับแต่ก่อนหน้านั้นก็ไปแพ้คาซาเปียครับชนะซันตาคาร่าเสมอฟามาริคาวครับก็การที่เขาชนะ2นัดติดเนี่ยมีน้อยมากๆครับก็จะเป็นในเรื่องของลูกเป็นส่วนใหญ่มากกว่าแต่เราต้องยอมรับว่าในเรื่องของคุณภาพเตะคุณภาพทีมหรือเป็นชื่อชั้นทีมเนี่ยทีมอย่างเบนฟิก้ามาดูเหนือกว่าอยู่แล้วครับแต่ในการที่เจอกันในนัดนี้ครับในเรื่องกระแสที่มันเปิดมาครับวันนี้เบนฟิก้าบังคับชนะ1ประตูเพื่อเสมอตัวครับกระแสก็แอบเปิดมาแรงครับแต่ผมก็ยังมั่นใจว่าเบนฟิก้าครับวันนี้จะล้างตาได้อย่างแน่นอนครับตอนนี้มั่นใจว่าเบนฟิก้า2ประตูมีเห็นครับจี้ไปที่ทางเบนฟิก้าอีกหนึ่งคู่ได้เลยนะครับส่วนคู่ที่3ที่ผมจัดให้ครับเป็นบอลเบลเยียมครับก็เป็นทางรอยัลแอนเวิร์ปครับเปิดบ้านต้อนรับกันเยือนทางยูนิยงแซงกินลุนนั่นเองนะครับคู่นี้เจอกันมาส่วนมากมันเป็นเจ้าบ้านครับเคยเป็นเจ้าบ้านคือชนะไปครับแต่แน่นอนว่าในเรื่องของอันเวิร์ปเองช่วงหลังวันนี้ก็5เกมหลังสุดครับชนะได้เพียงแค่เกมเดียวเสมอไป3ครับแล้วก็แพ้ไป1เกม กับการทีมเยือนนะครับผมกับยูนิยงแซงกิลุนแล้วนะผมก็มีมาตรฐานที่ดีเนาะการแข่งขันมาเนี่ยแข่งขันมาทั้งหมด13เกมหลังสุดไม่แพ้ใครแม้แต่เกมเดียวครับเสมอไป5ชนะไป8โดยรวมดูโดดเด่นมากๆครับถามว่าในเรื่องของมาตรฐานทีมไหนดีกว่าเราก็เห็นอย่างชัดเจนแล้วว่าแซงกิลุนดีกว่าครับแต่ในเรื่องกระแสมันเปิดมาครับเป็นยูนิยงแซงกิลุนครับที่ขอเพียงแค่บุกไปชนะทุกอย่างดูสดใสครับแต่มาเล่นในบ้านอันเวิร์ปก็มีความน่ากลัวเหมือนกันเพราะว่าอันเวิร์ปเวลาเล่นในบ้านเองก็มีมาตรฐานที่โดดเด่นและ head to head มันก็ยังบ่งบอกว่าเป็นเจ้าบ้านที่ทำได้ดีกว่าครับแต่วันนี้ครับผมมองว่าในเรื่องของผลสกอร์เนี่ยมันอาจจะออกมาจบในเสมอในเวลานะครับผมแต่ในเรื่องของกระแสที่ต้องบอกว่าในเรื่องของเกมรุกมันชัดเจนว่ามันดีกันทั้งคู่ครับก็เลยมองว่าคู่นี้มีโอกาสที่จะจบเกิน3ประตูแน่นอนครับให้มองไปที่ทางสูงคู่รอยัลอันเวิร์ปได้เลยนะครับส่วนคู่สุดท้ายครับเป็นไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับวันนี้ต้องเปิดท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมครับต้อนรับการมาเยือนทางลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับแน่นอนครับว่าคู่นี้เจอกันมาครั้งล่าสุดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเป็นทางลิเวอร์พูลครับบุกไปตกทางสเปอร์มาได้ด้วยสกอร์6-3เลยแน่นอนว่าทางสเปอร์เองก็ฟอร์มเริ่มกลับมาย่ำแย่อีกแล้วนะครับผมในการแข่งขันมา4เกมหลังสุดครับไม่ชนะกันเลยครับโดยการเสมอไป1เกมเสมอกับวูล์ฟแฮมป์ตันครับแต่ที่เหลือแพ้ลิเวอร์พูลแพ้กับฟอเรสต์ครับและนัดล่าสุดก็แพ้นิวคาสเซิลอีกนะครับผมกับการลิเวอร์พูลมาตรฐานดีมากๆครับและล่าสุดอาจจะเสมอกับแมนยูมาแล้วผมแต่ก่อนนั้นก็ฟอร์มดูโดดเด่นก็คือว่าตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาก็แพ้นอตติงแฮมเพียงแค่ทีมเดียวครับและตัวที่บาดเจ็บเนี่ยก็มีแค่โจกูเมสตัวเดียวครับกับการกับสเปอร์เนี่ยความพร้อมก็มาครบแล้วนะครับผมซอนฮึงมินก็น่าจะกลับมาลงได้ในวันนี้ครับแต่ต้องรอดูแหละว่าเขาจัดตัวลงแบบไหนครับแต่ถ้ามองจากโดยรวมแล้วผมมองว่าการที่เขาอยากได้ความสำเร็จเนี่ยทางลิเวอร์พูลมันดูมีความต้องการมากกว่าเยอะครับเพราะว่าฟอร์มช่วงนี้กำลังแรงด้วยและลิเวอร์พูลวันนี้ขอเพียงแค่จบ1ประตูก็ได้ยิ้มมุมปากแล้ววันนี้ก็มั่นใจว่าทีมอย่างทางลิเวอร์พูลครับก็น่าจะบุกไปคว้าชัยได้อย่างแน่นอนครับตอนนี้ขอมองไปที่ทางลิเวอร์พูลอีกหนึ่งคู่ได้เลยนะครับเอาวันนี้ก็จับไปทั้งหมด4คู่ครับตัวแรกครับให้มองไปที่ทางสูงบาร์เซโลนานะครับผมตัวที่2ครับให้เชียร์ทางเบนฟิก้าครับตัวที่3ครับให้มองไปที่ทางสูงรอยัลอันเวิร์ปครับและตัวสุดท้ายครับให้มองไปที่ทางลิเวอร์พูลนั่นเองใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไปด้วยและใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมพี่เข้มเทพบอลขอตัวลาทุกท่านไปก่อนรายการไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ